บรรยากาศยามเย็นครับหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว อากาศเริ่มหนาวก็จะประมาณนี้ วันที่ 24 เดือนพฤศจิกายน 2568 บรรยากาศเริ่มหนาว นะครับ พระอาทิตย์ยามเย็นในชนบท อำเภอโนนแดง บ้านดอนยาวใหญ่ มันจะประมาณนี้ เงียบค่อนข้างเงียบครับถ้าหลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว บรรยากาศสวยงาม ชนบทเย็นๆบ้านเรามีเสียงนกร้องด้วย นกกระเหว่า ครับพระอาทิตย์สวยงามมาก พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ของวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสมาก ครับ บรรยากาศในตอนเย็นๆในชนบทเนาะ สวยงามครับบรรยากาศ เสร็จสิ้นจากภารกิจการเกี่ยวข้าวกันหมดแล้ว ใกล้ๆจะเลือกตั้งอบต.ใหม่อีกแล้วครับ หมา ต้องเข้าเฟรมทุกเฟรม นี่ครับบรรยากาศแถวบ้านนะครับ พระอาทิตย์สวยงามมาก โอ้ท้องฟ้าดูสดใสครับ วันนี้ หลังที่จะเกี่ยวข้าวเสร็จกันหมดแล้ว ปีนี้ฝนไม่ค่อยตกสบายใจ